การเรียนการสอนแบบ Active learning เป็นกระบวนการเรียนการสอนที่เน้นผู้เรียนให้มีส่วนร่วมและมีปฏิสัมพันธ์กับกิจกรรมการเรียนรู้ ผ่านการลงมือปฏิบัติที่หลากหลายรูปแบบ ซึ่งผู้สอนจะจัดกิจกรรมที่ช่วยพัฒนาการคิดวิเคราะห์ การคิดอย่างมีวิจารณญาณ การสื่อสาร และการนำเสนอ ตลอดจนการใช้เทคโนโลยีสารสนเทศอย่างเหมาะสม โดยบทบาทของผู้เรียน นอกจากการมีส่วนร่วมในกิจกรรมดังกล่าวแล้ว ยังต้องมีปฏิสัมพันธ์กับผู้สอน และผู้เรียนกับผู้เรียนด้วยกันอีกด้วย ซึ่งผู้สอนจะลดบทบาทการบรรยายลง และเพิ่มบทบาทในการกระตุ้นให้ผู้เรียนมีความกระตือรือร้นที่จะทำกิจกรรมต่างๆ รวมถึงการจัดเตรียมสภาพแวดล้อมที่เหมาะสมในการเรียนรู้ โรงเรียนบ้านเนินสะอาด โรงเรียนคุณภาพประจำตำบลตำบลยางสาว อำเภอวิเชียรบุรี จังหวัดเพชรบูรณ์ สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาเพชรบูรณ์เขต สาม มีจำนวนนักเรียนทั้งสิ้น หนึ่งร้อยหกสิบแปด คน ข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษา ทั้งสิ้น สิบห้า คน ภายใต้การบริหารงานของนางชุตินันท์ พกานวล ผู้อำนวยการโรงเรียนบ้านเนินสะอาด มุ่งจัดการเรียนการสอนแบบ Active learning เพื่อพัฒนาศักยภาพของผู้เรียน โดยได้รับการสนับสนุนโครงการห้องเรียนอัจฉริยะ เพื่อพัฒนาคุณภาพการเรียนการสอนแบบ Active learning ซึ่งได้รับการสนับสนุนจากองค์การบริหารส่วนจังหวัดเพชรบูรณ์ ในปีงบประมาณ พศสองพันห้าร้อยหกสิบหก มาใช้บูรณาการการศึกษา เพื่อช่วยให้การจัดการเรียนการสอน สอดคล้องกับการจัดการศึกษา และพัฒนาผู้เรียน ให้มีคุณสมบัติ และมีคุณภาพ ตามศักยภาพของผู้เรียนศตวรรษที่ ยี่สิบเอ็ด ให้ผู้เรียนเกิดทักษะการวิเคราะห์ สังเคราะห์ และการประเมินค่า จากสิ่งที่ได้รับจากกิจกรรมการเรียนรู้ ทำให้การเรียนรู้เป็นไปอย่างมีความหมาย และนำไปใช้ในสถานการณ์อื่นๆได้อย่างมีประสิทธิภาพ และยังส่งเสริมการเรียนการสอน ระหว่างครูและนักเรียน สามารถแบ่งปันความคิดเห็น หรือทำเครื่องหมายบันทึกไว้บนหน้าจอได้แบบเรียลไทม์ นอกจากนี้ยังสามารถเชื่อมต่อกับอุปกรณ์หรือระบบอื่นๆแบบไร้ขีดจำกัด จากการได้รับการสนับสนุนดังกล่าว นักเรียนของโรงเรียนบ้านเนินสะอาด ได้เรียนรู้ตามกระบวนการ Active learning โดยห้องเรียนที่มีอุปกรณ์ช่วยพัฒนาประสิทธิภาพการเรียนการสอนอย่างเหมาะสมและมีคุณภาพ ครูและนักเรียนได้รับโอกาสให้เข้าถึงการเรียนการสอนแบบมีการโต้ตอบและมีส่วนร่วมในห้องเรียน เพื่อพัฒนาคุณภาพการเรียนการสอนแบบ Active learning นักเรียนเกิดความสนใจและกระตือรือร้นที่จะเข้าเรียน มีความพร้อมเปิดรับการเรียนรู้ และมีทักษะในการเข้าถึงเทคโนโลยีรูปแบบใหม่ๆ โรงเรียนบ้านเนินสะอาด จะมุ่งพัฒนาศักยภาพของผู้เรียน และสนับสนุนให้มีแหล่งเรียนรู้ที่มีคุณภาพ เอื้อต่อการเรียนรู้ สอดคล้องกับการปฏิรูปการเรียนการสอน โดยมุ่งหวังที่จะได้รับการสนับสนุนที่ดีจากองค์การบริหารส่วนจังหวัดเพชรบูรณ์ และหน่วยงานอื่นๆ ต่อไป